3 ยกครับ นกกระจิบศิษย์พ่อแอดพบกับมาติเอซูเก้จากฝรั่งเศส
แม่มี FC ตามมาเชียร์ด้วยครับทางด้านของนกกระจิบศิษย์พ่อแอด ประสบการณ์ชั่วโมงวินนี่ไม่ต้องพูดถึงครับนกกระจิบ นี่ครับดูนี่แม่นู่นแล้วครับลงเปรแล้วครับไปฟื้นห้องประถมพยาบาลนู่นแหละครับ
หาครับกดดันก่อนเลยครับ วางแข้งซ้ายโอ้โห
นี่ เตะบาดครับมวยเตะสูงต้องโดนแบบนี้แหละครับ
โอ้โหเดินแบบครับ
ก้าวแล้ว สายหน้ายังไม่ถึงนะครับ
กดขวามาแล้ว
คู่ที่5นะครับ คู่สุดท้ายแฟนๆห้ามพลาดครับแล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกด้วยนะครับ อย่าชมกันเพลินนะครับเรามีรางวัลมอบให้นะครับแม่เจาะขาล่าง
แข้งซ้ายมาครับ
โอ้ย สับศอกใส่เลยครับเอาครับ กวาดอีกแล้ว
แข้งซ้ายดีดมาแล้วครับมาเรื่อยๆครับนกกระจิบโอ้โหตีหน้าขา
ต้องเปิดเกม
25 ปอนด์ เดินเต็มสูบเหมือนเดิมครับมาจะพยายามอาศัยนะครับฝีมือนะครับอาศัยจังหวะ เอียซูเก้ นี่ครับพยายามบิดหาช่องนะครับ นกกระจิบ ซูเก้ ฮุกซ้ายไม่โดนโอ้โหเจอแข้งซ้ายครับดีครับลูกนี้
ก็สไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ
กดซ้ายกดขวาเต็มๆนะครับ
ครับ ดักเสียบซ้ายนี่แม่ เป็นลูกเก่งลูกทีเด็ดของนกกระ ครับไม่ถอยเยอะครับ
เดินแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยครับมาเตียซูเก้เตะหลุดไปครับโอ้โห มาเตีย นี่นะครับโอ้โหเข่าซ้ายดักสวยๆครับ มาครับเข่า
สองออกไหมซ้ายลองอีกทีนึงครับ แม่รอให้คู่ต่อสู้ยก
แม่ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อยเลยครับยกกาสูงๆเดินเข้าไป
พลังเหลือล้นจริงๆครับวัย30แล้ว แม่บ่งบอกถึงสภาพร่างกายครับการพิเศษครับแรงพยายามนี่เยอะจริงๆ เอาครับทนอย่างเดียวครับวิ่งเข้าไป
ฮุกขวาก็ยังไม่เข้า จะกวาดให้ล้มไม่ล้มเลยครับซูเก้ก่อนแล้วออกอาวุธไม่ได้
โอ้ยเจออีกแล้วครับดักเสียบ
นะครับสายอาด โอ้โหแต่เข่าของนกกระจิบนี่
นี่ครับมวยไทยบางทีบางครั้งโอ้ยลูกเก่งจริงๆคุณวรุษ
โอ้โห
แม่ลูกเอกลักษณ์
จะยกสุดท้ายนี่ไม่มีมาเต้นนะครับออกอาวุธกันตลอด
เสก ซูเก้อ้าว
Red Corner Thailand.